มาติดตามความคืบหน้าทุนจีนสีเทากันต่อนะครับ เป็นอย่างไรวันนี้ผมเดียวธีรเดชงามเหลือ สถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะครับ คือชูวิทย์เนี่ยงัดหลักฐานแฉเบื้องหลังทุนจีนสีเทา คือเจ้าหน้าที่จุดๆๆครับ นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยออกมาแถลงเรื่องธุรกิจจีนสีเทาในประเทศไทยครับ โดยเปิดเผยว่ามีกระบวนการเจ้าหน้าที่จุดๆๆคอยอำนวยความสะดวกให้กับนายทุนจีนสีเทากลุ่มนี้โดยผิดกฎหมาย ก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มนายทุนจีนกลุ่มนี้ได้จัดตั้งมูลนิธิขึ้นมากว่า แปด มูลนิธิ ในพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือของไทย ก็มีการอ้างว่าเอาไว้ใช้ในการเรียนภาษาครับ แล้วก็มีการจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ผ่านทางมูลนิธิคนละนะฮะ หนึ่งแสนถึง สามแสน บาทเพื่อให้ได้วีซ่าทำธุรกิจ วีซ่าทำงานในมูลนิธิ แล้วก็วีซ่านักเรียนครับ ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เกี่ยวข้องคืออดีตบิ๊กเลยแหละนะฮะ ในช่วงปี หกสาม หกสี่ ที่ผ่านมา ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับบิ๊กนะ โดยได้ให้วีซ่ากับกลุ่มคนจีนกลุ่มนี้จำนวนมากถึง หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน โอ้โห ลองคูณดูสิฮะ หลักแสนเนี่ยคูณไป โดยที่ไม่รู้ว่าได้มีการตรวจสอบอย่างถูกต้องหรือเปล่า หรือทำตามกระบวนการที่ถูกต้องจริงหรือไม่ และยังมีในส่วนของสมาคมเถื่อนอีกเยอะแยะที่ดำเนินงานด้วยกลุ่มทุนจีนสีเทานี้ ต้องตรวจสอบไปให้ลึกว่าเจ้าหน้าที่มีส่วนรู้เห็นมากน้อยแค่ไหน พร้อมทั้งฝากเอาไว้ว่าใครทำไมถึงหิวเงินขนาดนั้น เอาประเทศไทยเนี่ยไปขายได้ แล้วก็ยังฝากเอาไว้ว่าในวันพรุ่งนี้ครับ จะเดินทางไปพบกับปปสและปปงด้วย เพื่อพูดคุยเรื่องการยื่นขอทำงานของนายทุนจีนสีเทากลุ่มนี้อีกนะฮะ อ้าว ต้องติดตามกันต่อเนื่องนะฮะ ตอนนี้โอ้โห คุณชูวิทย์เขางัดข้อมูลมาอ้างว่าอย่างนั้นนะ และเพื่อนๆเลยฮะ คิดเป็นยังไงบ้าง แลกเปลี่ยนกันมาแล้วกันนะครับ